สโลแกนการสอนของครูอภินันท์นะครับก็คือ นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับจับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ หรือมีสโลแกนของช่องนะครับว่า ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับวันนี้มาเรียนหนังสือ Access สอง นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม สอง ทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้คือเนี่ยเล่มสีเขียวๆอย่างนี้นะครับหน้าปกแบบนี้ถ้านักเรียนที่ใช้หนังสือแบบนี้ก็สามารถเข้ามาเรียนกับครูอภินันท์ได้เลยนะครับ หรือประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักเรียนแล้วนะครับอยากจะมาฟังเพื่อหาความรู้นะครับก็เข้ามาเปิดฟังคลิปครูอภินันท์ได้เลย สวัสดีคุณน้ำฟ้านะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูก็สวัสดีครับเช่นกันนะครับผม ก็ขอทักทายทุกท่านนะครับ โอเคครับผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมในหน้าที่สี่นะครับนะซึ่งคุณครูได้ สอนหน้าที่แปดหน้าที่เก้าไปก่อนนะครับซึ่งข้ามไปก็วกมาหน้าที่สี่ต่อนะครับพอดีมาเจอเอกสารว่ามีหน้าที่สี่เป็นหน้าแรกนะครับนะโอเคครับนี่คือหน้าที่สี่นะครับเป็น the starter unit นะครับนะก่อนที่จะเข้า บทที่หนึ่งก็เรามาเรียน starter กันก่อนคือหน่วยเริ่มกันก่อนนะครับเบิกฤกษ์กันก่อน นี่คือนะครับหน้าตาของหน้าแรกนะครับของหนังสือ Access สอง Starter Unit นะครับ Unit แปลว่าหน่วยนะครับ Starter แปลว่าเริ่มต้น หน่วยเริ่มต้นอ่าแล้วก็อักษร A หน่วยเริ่มต้น A เนี่ยเริ่มต้น B C D ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าบทที่หนึ่ง ชื่อหัวเรื่องว่า Nice to meet you นะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ nice แปลว่าดี to แปลว่า ในการที่ไปพบนะในการเดี๋ยวนะ to nice to ก็คือยินดีสู่โทษทีนะครับนะ nice to แปลว่ายินดีสู่ meet การพบสู่การพบอยู่คุณ ยินดีสู่การพบคุณ ก็แปลเป็นไทยให้ฟังง่ายๆให้เข้าใจดียิ่งขึ้นก็คือยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับนี่คือคำแปล เราจะเรียนเรื่อง greeting and introduction นะครับ greeting ก็คือการทักทาย introduction ก็คือการแนะนำตัวเองนะครับนี่คือคำแปลในตัวเหลืองๆข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า complete the dialogue with the words the words or phrases below. Complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ the dialogue บทสนทนา with ด้วย the word คำศัพท์หรือ phrases วลี below ด้านล่างนี้ Listen ให้ฟัง and check ให้ตรวจตรวจสอบ คำศัพท์ที่เขาให้มาก็คือว่า our how are คำว่า name คำว่า and you คำว่า this is คำว่า where are และก็คำว่า fine นี่คือคำแปลนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมา เติมในบทสนทนานะครับ คุณครูเติมให้แล้วว่างั้นเถอะลองมาฟัง บทสนทนาเป็นสำเนียงต้นฉบับของชาว ต่างชาติกันนะครับนะว่าสำเนียงพูดอย่างไรนะครับฟังดูครับผม
Starter Unit A. Exercise one, page four.
Hi, I'm Jane. What's your name?
I'm Mary.
Nice to meet you, Mary. Where are you from?
I'm from London. And you?
I'm from Cambridge. This is my friend Sue.
Hi, Sue. How are you?
Hi, I'm fine, thanks.
โอเคนะครับผมเสียงคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ เป็นการสนทนาการอาจจะในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะครับนะ ก็มีเสียงขึ้นมาด้วยว่ามีผู้คนเยอะ อ่าเดี๋ยวคุณครูตามให้เห็นคำแปลด้วยนะครับ เจนแมรี่นะครับ แล้วก็ซูสนทนากันนะครับ เจนบอก Hi I'm Jane สวัสดี ฉันชื่อเจน What's your name แล้วคุณชื่ออะไรล่ะ แมรี่ก็เลยบอกว่า I'm Mary ฉันชื่อแมรี่เจนก็เลยบอกว่า nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักคุณ หรือได้พบคุณนะครับ ถ้าคนที่รู้จักกันมาแล้วก็แปลว่ายินดีที่ได้พบกันนะครับ แต่ถ้าคนที่ยังไม่รู้จักก็แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณ Mary ใส่ชื่อเข้าไปด้วย Where are you from นะครับ Where are you from แปลว่าคุณมาจากประเทศไหนนะครับนะในที่นี่หรือมาจากเมืองอะไรนะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณมาจาก ที่ไหนคือคุณมาจากไปรษณีย์หรือคุณมาจากโรงเรียนหรือไม่ใช่นะครับ ความหมายนะ คุณมาจากห้องน้ำหรือเปล่านี่ไม่ใช่นะครับ Where are you from หมายถึงเมืองหรือประเทศนะครับนะ คุณมาจากไหนมาจากประเทศไหนเมืองไหนแมรี่ก็บอกว่า I'm from London อ่าฉันมาจากลอนดอนนะครับ and you แล้วก็ถามกลับ เจนก็เลยตอบว่า I'm from Cambridge นะครับ ฉันมาจากเมือง Cambridge This is my friend Sue นะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนซึ่งซูยืนอยู่ใกล้เจน เจนก็เลยว่า This is my friend นี่คือเพื่อนของฉันชื่อซูแนะนำให้แมรี่รู้จัก แมรี่ก็เลยทักทายว่า Hi Sue how are you How are you นะครับ เป็นการทักทายถึงแม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เป็นธรรมเนียมฝรั่งเขาแปลว่าสบายดีไหม ซูบอกว่า Hi สวัสดี I'm fine ฉันสบายดีนะครับ fine แล้วก็ thanks ขอบคุณ นี่คือคำแปลนะครับ นี่เป็นบทสนทนาพื้นๆที่เรานักเรียนเรียนกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้วนะครับผม ไปดูข้อที่สองกันต่อเลย ข้อที่สองเขาบอกว่าให้ เรียนกันเป็นกลุ่มนะครับ หรือว่าเป็นคู่นะครับนะ in pair นี่คือเป็นคู่ ก็คือให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะครับ นะนี่นะครับข้อ สอง คุณครูแปลให้อยู่ตรงนี้ ให้จับกลุ่มอ่าสามคนนะครับนะ of three ให้จับกลุ่มกัน สาม คน ให้ act out act out นะครับเป็น phrasal verb นะครับนี่เอาอยู่นี่นะครับนะ แปลว่าแสดงออกมาจากจิตใจจริงในเบื้องลึกของความเป็นจริงนะครับ ให้แสดงออกมา แสดงอะไรครับ แสดงการสนทนานะครับ dialogue similar คล้ายๆกันกับ the example one ก็คือคล้ายกับที่แปลไปเมื่อกี้นะครับที่ว่าแนะนำกันให้รู้จักกันเป็นการทักทายกันนะครับ ให้นักเรียนก็ลองมาแสดงกัน สาม คนนะครับ โอเคข้อ สอง นี้ก็ให้นักเรียนนำบทสนทนาเมื่อกี้นะครับ มาพูดกัน ก็จบนะครับสำหรับข้อ สอง ส่วนมาข้อ สาม นะครับ เรามาเรียนเรื่อง countries นะครับ T R Y เปลี่ยน Y เป็น I เติม E S แปลว่าประเทศต่างๆ nationalities นะครับ เปลี่ยน Y เป็น I เติม E S เช่นกัน แปลว่าสัญชาติ ประเทศกับสัญชาตินะครับว่าเขาใช้อย่างไร ส่วนข้อ สาม นี้นะครับเป็นประเทศกับเมืองหลวงนะครับนะ ข้อ สาม ก็เลยก็บอกว่าให้ match ให้จับคู่ the countries ประเทศต่างๆ to the capital cities กับชื่อเมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงจะใช้ว่า capital เฉยๆก็ได้ หรือ capital city ก็ได้นะครับ Listen and check ให้ฟังแล้วก็ให้ตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนมาฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ ในเมื่อมีคลิปเสียงอยู่ฟังคลิปเสียงก่อน
Exercise three, page four. One,
Spain, Madrid.
Two,
Britain, London.
Three,
Poland, Warsaw.
Four,
Italy, Rome.
Five,
Brazil, Brasilia.
Six,
Greece, Athens.
Seven,
Canada, Ottawa.
Eight,
Turkey, Ankara.
Nine,
Germany, Berlin.
Ten,
Finland, Helsinki.
Eleven,
France, Paris.
โอเคครับฟังสำเนียงฝรั่งไปแล้วนะครับ มาแปลมาฟังสำเนียงคนไทยกันบ้างนะครับคุณครูก็ตอบให้แล้วนะครับนะว่าประเทศสเปนนั้นเมืองหลวงชื่อว่า มาดริดนะครับเมืองมาดริด ประเทศบริเตนนักเรียนทราบหรือเปล่าครับประเทศบริเตนคือประเทศอะไร คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับนะคืออังกฤษนั่นเอง เขาเรียกบริเตน Great Britain ก็มีนะครับเรียก ยู เค United Kingdom ก็ได้นะครับนะประเทศอังกฤษหรือเรียกอังกฤษก็ได้นะครับ เมืองหลวงก็คือกรุงลอนดอนนั่นเอง โปแลนด์นะครับประเทศโปแลนด์นั้นเมืองหลวงก็คือกรุงวอร์ซอ ประเทศอิตาลีนะครับเมืองหลวงก็คือกรุงโรม ประเทศบราซิลนะครับเมืองหลวงก็คือบราซิลานะครับบราซิเลียนั่นเองครับบราซิเลีย ประเทศกรีซนะครับก็คือกรุงเอเธน ประเทศแคนาดานะครับก็คือ กรุงออตตาวานะครับ ประเทศตุรกีเนี่ยภาษาอังกฤษก็อ่านว่าอ่านว่า Turkey นะครับ Turkey นะครับ Turkey แต่ว่าคนไทยเรียกตุรกีนะครับก็คือ เมืองหลวงแองการานะครับ ประเทศเยอรมันนะครับเมืองหลวงก็คือเบอร์ลิน ประเทศฟินแลนด์นะครับเมืองหลวงก็คือเฮลซิงกิ ส่วนประเทศฝรั่งเศสนั้นเมืองหลวงก็คือเมืองปารีสนะครับ โอเคอันนี้คือ เมืองหลวงกับประเทศนะครับไม่ใช่ nationality นะครับนะถ้า nationality นั่นคือสัญชาติ สัญชาติถ้าสเปนเนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่าสัญชาติใช้ว่าอะไร เช่นประเทศไทยคือไทยแลนด์นะครับ แต่สัญชาติไทยก็คือไทยเฉยๆมันประเทศสเปนนะครับสัญชาติสเปนก็คือ Spanish นะครับ โอเคนะ อ่ะไปต่อครับ In pair ก็คือให้นักเรียนจับคู่อีกนะครับนะให้ ask and answer ให้ถามและตอบ นี่คือคำแปลนะครับ ตัวอย่างก็คือ A นะครับ What's the capital city of Spain A ถามว่า เมืองหลวงของสเปนนั้นชื่ออะไร B ก็เลยตอบว่า It's Madrid มันคือ Madrid มันคือ Madrid หรือแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายก็คือ ชื่อว่า Madrid นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยลอง ทำให้สามข้อนะครับนะให้นักเรียนถามเช่นนักเรียนอาจจะถามว่านักเรียน A กับ B นะ A ถามว่า what is the capital city of Germany นะครับตัวย่อเขียนอย่างนี้นะครับนะคุณครูมาเขียนตัวเต็มให้จะได้รู้ว่าย่อมาจาก is เมืองหลวงของประเทศเยอรมันชื่อว่าอะไรนะครับ หรือถ้าแปลตามคำศัพท์นะนักเรียน เพราะว่าเทคนิคการสอนของครูอภินันท์นั้นตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้เป็นประโยค แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่านะครับ capital city แปลว่าเมืองหลวงนะครับ เมืองหลวง the capital city นะครับ มี article นำด้วย เมืองเมืองหลวง of ของนะครับ Germany ของเยอรมัน is คือ what อะไรนะครับ นี่คือแปลทุกแปลตามคำศัพท์นะ แต่แปลแปลแปลเป็นประโยคแปลว่าเมืองหลวงของเยอรมันชื่อว่าอะไรคำตอบนะครับ it is Berlin it แปลว่ามัน มันในที่นี้แทนค่าเมืองหลวงนะครับ เป็นคำ preposition นะอ่าเป็นคำ pronoun นะครับตัวที่ครับ เป็นคำสรรพนาม ที่ทำหน้าที่เป็น subject หรือทำหน้าที่เป็นประธาน ตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับ แปลว่าคือมันคือเมืองเบอร์ลิน ข้อสองครับ What is the name of the capital of Poland อันนี้คุณครูตั้งขึ้นมาให้ต่างจากตัวอย่างนะครับนะ นักเรียนจะถามแบบนี้ก็ได้ ถ้าแปลตามคำศัพท์ก็แปลว่า the name of the capital the name of the capital แปลว่าชื่อของเมืองหลวงนะครับ the name แปลว่าชื่อ of แปลว่าของ the capital แปลว่าเมืองหลวง เมืองหลวง of Poland นะครับ เมืองหลวงของโปแลนด์ is คือ what อะไร ก็คือเมืองหลวงของโปแลนด์ชื่อว่าอะไรนั่นเอง ตอบว่า it's Warsaw นะครับ ชื่อเมืองชื่อประเทศต้องเขียนด้วยตัวใหญ่นะ ชื่อว่า Warsaw หรือจะถามว่า could you please tell me the capital of France? Could แปลว่าสามารถนะครับ you คุณ please โปรดคุณอ่าอ่าโปรดนะครับ tell me บอกฉัน the capital of the France บอกฉันเมืองหลวงของฝรั่งเศสอ่า could แปลว่าสามารถคุณสามารถบอกได้ไหมนะครับ เป็นประโยคคำถาม could เขาเรียกภาษาไวยากรณ์ว่า modal verb นะครับ มี can มี could มี will มี would มี may มี might มี shall มี should เป็นต้นนะครับคำศัพท์เหล่านี้สามารถมาตั้งเป็นประโยคคำถามได้เหมือนกันนะครับ นอกจาก verb to do verb to be และ verb to have แล้ว ก็ตอบว่า yes นะครับ ถ้าถามด้วย could ต้องตอบด้วย yes ก่อนนะ yes I could ฉันสามารถบอกได้ It is Paris มันคือเมืองปารีส นี่คือสำนวนการสนทนานะครับ ที่คุณครูนำมาเขียนให้ให้ต่างจากตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างถามประโยคนี้ประโยคเดียวนะครับว่า What's the capital city of Spain นะครับ เราก็เอาชื่อประเทศมาใส่แทนเท่านั้นก็สามารถที่จะลอกทั้งประโยคได้เลย โอเคนะครับ จบนะครับสำหรับหมวดนี้ ไปข้อที่ สี่อีกนะครับ ข้อที่ สี่ in pair ก็คือจับคู่อีกนะครับนะ in pairs หมายถึงว่าจับคู่ ถ้าเขาเขียน in pairs เฉยๆก็คือ สอง คนนะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่า in pairs three person นะครับ ก็จับคู่ สาม คน Write the nationality เมื่อกี้แปลมาแล้วนะครับ nationality แปลว่า สัญชาตินะครับ สัญชาติของประเทศในตัวอย่างที่ สาม นะครับ ที่บอกชื่อประเทศมาเมื่อกี้นะครับ ว่าประเทศอะไรบ้าง ขอยกตัวอย่าง สาม ประเทศนะครับ เช่นประเทศอิตาเลียนอ่าไม่ใช่นะครับ ประเทศอิตาลีเนี่ย พอเป็น nationality นะครับ ก็จะเป็นอิตาเลียนนะครับ คือเติม an หรือเติม ian เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยยกตัวอย่างมาให้ สาม ประเทศที่ลงท้ายด้วย an นะครับ เป็นชื่อ nationality เป็นชื่อของสัญชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นชื่อของประเทศ ประเทศบราซิลนะครับคนประเทศบราซิลก็จะเปลี่ยนเป็น Brazilian นะครับ ลงท้ายด้วย ian คนประเทศแคนาดานะครับ ชื่อประเทศชื่อประเทศแคนาดา แต่ถ้าเป็นประชากรนะครับ เรียกว่า Canadian นะครับ ลงท้ายด้วย ian หรือประเทศเยอรมนีนะครับ ประเทศเนี่ยเยอรมนี แต่ถ้าประชากรนะครับ เรียกว่าเยอรมันนะครับ เยอรมันก็ลงท้ายด้วย an ประชากรนะครับ หรือว่าสัญชาตินะครับ ที่ลงท้ายด้วย ish ก็เช่นประเทศสเปนนะครับ ก็จะเป็น Spanish คนอังกฤษนะครับนะเขาไม่ใช้ว่า English นะครับนะ เพราะว่า England นั้นแปลว่าประเทศ แต่ English ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใช้นิยมใช้ English นะครับ ความจริงแล้ว English ก็แปลว่าคนอังกฤษได้เหมือนกันนะครับนะแต่เขาไม่นิยมใช้เขาจะใช้ว่า British นะครับ British อ่าหรือใช้ประเทศโปแลนด์นะครับเขาก็จะใช้ว่า Polish ประเทศตุรกีนะครับนะเขาก็จะใช้ว่า Turkish หรือประเทศฟินแลนด์นะครับเขาก็จะใช้ว่า Finnish เป็นต้นนะครับ ส่วนประเทศอื่นๆนะครับนะที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย an ian หรือ ish นะครับ เช่นประเทศกรีก ประเทศกรีกนะครับ เขาก็ใช้ชื่อประชาชนใช้แทนค่าประชาชนหรือสัญชาติว่ากรีกเฉยๆเหมือนกันกับชื่อประเทศนะครับ หรือนะครับประเทศฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับ ชื่อประเทศนี่ French แต่ชื่อประชากรนะครับเขาเรียก French นะครับ F R E N C H French หรือที่ง่ายๆนะครับ เมืองไทยเรานะครับ ชื่อประเทศคือไทยแลนด์นะครับ แต่ว่าคนไทยนั้นใช้คำว่าไทยเฉยๆนะครับนะ เป็นต้น นั้นคำศัพท์ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เขาเรียกว่า nationality นะครับ นะครับแปลว่าสัญชาติหรือแปลว่าการเรียกประชากรของประเทศนั้นๆนะครับ หรือเรียกภาษาก็ได้นะครับนะ ภาษาเชื้อชาติสัญชาติและก็การเรียกประชากรนะครับนะจะใช้คล้ายๆกัน โอเคครับต่อไปนะครับเป็นหมวด number ก็คือเป็นหมวดตัวเลข จงเขียนตัวเลขที่หายไปนะครับ write the missing numbers missing number ก็แปลว่าตัวเลขที่หายไป ให้เขียนเป็น words ก็คือเขียนเป็นคำศัพท์นะครับไม่ใช่เขียนเป็นตัวเลข โดยการ listen โดยการฟังและก็เช็คนะครับตรวจสอบนี่คือคำแปลนะครับ คุณครูไม่ได้ แนบคลิปเสียงมาให้ก็ไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนลงไปเลยนะครับสิบห้าที่หายไปก็เขียนว่า fifteen ยี่สิบสามนะครับคำศัพท์ที่หายไปเราก็เขียนว่า twenty-three นะครับ เอาอ่านคำศัพท์ที่ที่ไม่ได้หายไปด้วยนะครับ ten ก็สิบนะครับนะ twenty ก็ยี่สิบ thirty ก็สามสิบนะครับส่วนสามสิบแปดหายไปก็ thirty-eight forty สี่สิบนะครับหายไปก็คือ forty-one นะครับ fifty ห้าสิบนะครับห้าสิบหกหายไป fifty-six sixty นะครับ หกสิบหายไปก็คือเนี่ยตัว S ตัว S หายเลยนะของคุณครู sixty-four นะครับเขียนใหม่ดีกว่านะครับนะ เขียนตัวใหญ่ก็ได้ตัวเล็กก็ได้นะครับไม่เป็นไร sixty four นะครับ ก็คือหกสิบสี่ seventy เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเจ็ดก็ seventy seven eighty แปดสิบนะครับแปดสิบสองก็ eighty two ninety เก้าสิบนะครับเก้าสิบเก้าก็คือ ninety nine แล้วก็มี one hundred นะครับ one hundred เนี่ยจะใช้ว่า a hundred ก็ได้นะครับที่เขาเขียน slash อย่างนี้หมายถึงจะใช้ว่า one hundred หรือ a hundred ก็ได้นะครับ one thousand หรือ a thousand ก็ได้นะครับ one million กับ a million ก็ได้นะครับ two thousand three thousand and sixty-eight นะครับ อ๋ออันนี้โทษทีนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาอ่านอ่านว่า two thousand three hundred นะครับแล้วสองตัวสุดท้ายให้ใช้คำว่า and นะครับนะ and sixty-eight เพิ่มเติมเข้ามา โอเคนะครับนี่สำหรับการอ่านตัวเลข ก็จบหน้าที่ สี่ นะครับนะ เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ก็ใคร่ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาเปิดเจอคลิปของครูอภินันท์นะครับ หรือนักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ Access ทู สโลแกนการสอนของช่องของครูนันนะครับนะ ก็คือภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเค ไปต่อกันหน้าที่ ห้า ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.